สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks นะคะ การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เปิดไพ่ส่วนตัวรับถึง 20 เมษายนนะคะ ถึงวันหลังสงกรานต์เนาะ ท่านใดช่วงว่างช่วงสงกรานต์นะคะ ก็อยากเปิดไพ่สอบถามนะคะ ปรึกษาปัญหาหัวใจ Twin Flame Twin Soul ก็ add ไลน์ด้านล่างหรือว่าทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ จะสงกรานต์แล้วเร็วมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วก็กลางปีสิ้นปีละนะคะ เป้าหมายของทุกคนเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เปิดไพ่ หงายขึ้นมาเป็นเหรียญให้นะคะ เป็นเรื่องของการเงินนั่นเองเนาะ ทุกคนก็จะ แหมอยากที่จะมีการเงินที่คล่องขึ้นนะคะ มีอะไรดีๆมากขึ้นในชีวิตนั่นเอง หรือว่ามีโอกาสใหม่ๆนะคะ บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ในเช้าๆแบบนี้เรามาเช็คพลังงานให้กับทุกคนในทุกวันเช่นเดิมนะคะ ทำสมาธิที่ไพ่สำหรับนี้เลยนะคะ หลับตาลงสูดลมหายใจเข้าออก 2-3 ครั้งนะ ปล่อยจิตใจให้ว่างๆเบาสบาย หรือว่านึกถึงสิ่งที่คุณต้องการที่อยากจะถามก็ได้เช่นกันนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนนะคะในช่วง 2-3 วันนี้แหละนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นข่าวดีข่าวด่วนสิ่งที่พิเศษที่สุดกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ กำลังจะมีเรื่องอะไรที่ตื่นเต้นในเรื่องราวของอนาคตมันมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอเลย เรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยขอไพ่สำรับนี้ก่อนเลยนะคะ ดูสิว่า ในช่วง 2-3 วันนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้านะคะเทศกาล ปีใหม่นะคะ สงกรานต์ จะมีเรื่องด่วน ข่าวดีอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะคะ พลังงานของทุกคนวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วง 2-3 วันนี้คะ คุณกำลังได้รับข่าวดีอะไรนะ 10 ไม้เท้านะคะ ความหนักความเหนื่อยความล้าความท้อนะคะ เกิดขึ้น The Chariot ค่ะ แหมมันก็มีเรื่องราวข่าวดีและเรื่องราวที่รู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยล้าช่วงนี้ เหนื่อยทำงานหนักทำงานเยอะเดินทางบ่อยนะคะ หรือว่าจะต้องแบกภาระอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้กลุ้มอกกลุ้มใจหนักอกหนักใจกับเรื่องบางเรื่องนะคะ ปล่อยวางนะคะ แต่เพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังสร้างกำลังทำนั้นถ้าหนักเรื่องของการงานถ้าหนักเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวธุรกิจอะไรแบบนี้เขาเรียกว่า The Chariot จริงๆ ความมุทะลุดุดันนั้นจะสร้างให้คุณประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตามเลย แต่ว่ามันก็มาด้วยความต้องแลกนะคะ แลกด้วยเหงื่อของเราหยาดเหงื่อของเราแลกด้วยเวลาแลกด้วยการลงทุนกับความรู้ต่างๆนานามากมายเลยทีเดียวนะคะ มีเรื่องที่จะต้องหนักใจทุกข์ใจมีปัญหาวางมันลงนะคะ เปลี่ยนตัวเองเป็น The Chariot ทันทีนะคะ ความทะเยอทะยานนะคะ เรื่องราวดีๆแรงดึงดูดพลังงานบวกๆจะทำให้คุณได้พบเจอสิ่งดีๆ การเดินทางไกลนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลแน่นอนแหละนะคะ ช่วงสงกรานต์กลับบ้านหยุดหลายวันนะคะ กลับบ้านเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้หรือว่าไปเล่นสงกรานต์ก็จะต้องระวังด้วยเช่นกันนะคะ มีเกณฑ์รับข่าวดีด้วยนะคะ ข่าวดีจากแดนไกลทางไกลในช่วงนี้ก็แหมมี The Chariot ขึ้นนะคะ บ่อยทุกๆคลิปเลย ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางโชคดีนะคะ ในเรื่องของการเดินทางเข้ามาเช่นกันนะคะ หรือว่าคนแดนไกลนะคะกำลังที่จะรอคอยการเดินทางมาหา การได้พบเจอนะคะ เรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะก้าวไม้เท้านะคะ จงหนักแน่นไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรก็ตามนะคะ คุณกำลังสร้างเงินแล้วก็สร้างงานนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเติบโตแล้วก็มั่นคงนะคะ ในชีวิตที่มากขึ้น ใน Of Swords ค่ะ บางท่านอาจจะมีชาวธาตุไฟธาตุลมนะคะ เดินทางมาหาหรือว่าได้รับการติดต่อพูดคุยนะคะ แบบนี้หรือว่าในเรื่องราวทางออกบางเรื่องนะคะ ก็จะต้องติด เขาเรียกว่าติดต่อหรือว่าคุยกับผู้รู้ในเรื่องข้อกฎหมายนะคะ ใครที่มี ประเด็นปัญหาเรื่องข้อกฎหมายนะคะ ต่างๆนะคะ King of Cups แล้วก็ Five of Cups นะคะ เรื่องบางเรื่องบางทีใช้สัญชาตญาณความรู้สึกในการตัดสินใจ บางอย่างอาจจะต้องรู้สึกว่าทิ้งไว้แล้วก็ปล่อยวางกับบางอย่างที่ยังไม่ได้เป็นดังใจ ในช่วงนี้บางเรื่องนะคะ ในช่วง 2-3 วันนี้แหละ มีใครบางคนที่รู้สึกถึงคุณ หรือว่าฝันถึงคุณ หรือว่าคุณกำลังฝัน หรือว่ารู้สึกถึงใครบางคน ที่คุณรู้สึกว่ารอคอย ที่คุณรู้สึกคิดถึงเขาคนนั้นนั่นเองนะคะ อัศวินเหรียญ แล้วก็ The Emperor ค่ะ เดินทางมุ่งหน้าไปด้วยความมั่นคงแล้วก็มั่งคั่ง เพราะว่าบางท่านมีเกณฑ์ได้สร้างชีวิตอย่างมั่งคั่งเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน แล้วก็หน้าที่การงานการเติบโต การรอคอยที่จะได้เริ่มต้นขยับขยายในเรื่องของการงาน แล้วก็การเติบโตในวันข้างหน้า บางท่านมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์นะคะ สิ่งที่ตัวเองรอคอย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ บ้านรถหรือว่าบางอย่างก็ตามค่ะ สร้าง รากฐานให้กับชีวิตมั่นคงมั่งคั่งขึ้นเป็น step เลยนะคะ อัศวินเหรียญผู้มั่นคงแล้วก็มั่งคั่งในชีวิตค่ะ ถึงไม่หวือหวาหรูหรานะคะ แต่มั่นคงมากๆจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นี้ก็จะต้องใจนิ่งๆไว้ใจเย็นไว้นะคะ กับบางเรื่องที่คุณจะต้อง control นะคะ control ความรู้สึกของตัวเอง control ชีวิตของตัวเอง control ในเรื่องของการตัดสินใจ control ในเรื่องของบริวารนะคะ ที่กำลังจะได้เหมือนกับขยับนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานเกิดขึ้น หรือว่าในเรื่องของการขยับขยายนะคะ อนาคต ขยายกิจการที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ support นะคะ ดูแลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากที่จะปรึกษาใครสักคนหนึ่งแนะนำให้เป็นเพื่อนที่เรารู้ใจสนิทหรือว่าครอบครัวนั่นเองค่ะ แล้วก็9ถ้วยนะคะ ใครบางคนกำลังโคจรมาพบเจอกับคุณนะคะ เรื่องราวข่าวดีพลิกผันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เช่นอาจจะได้พบเจอใครที่มีความแปลก แปลกในที่นี้หมายถึงว่าโชคชะตานำพาคุณได้พบเจอกับใครที่ถูกชะตาต้องตาต้องใจในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะไม่คิดว่ามีใครเข้ามา offer หรือว่า support อะไร บางทีบางครั้งมันเกิดเรื่องราวของการ offer support จากใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เช่นกัน หรือบางท่านพบเจอคนรักคู่รักความรักที่มาจากโชคชะตานะคะ ดวงชะตาเปลี่ยนพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ อีกไม่นานเกินรอมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรวมสมบูรณ์ความสุขสำหรับบางท่านที่รู้สึกว่ากำลังขาดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณจะถูกเติมเต็ม นะคะ เติมเต็มในชีวิตที่ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเลยหน้าที่การงานการเงินนะคะ แล้วก็ธุรกิจหน้าที่การงานที่กำลังจะก้าวหน้า แล้วก็เติบโตมากๆเลยทีเดียวนะคะ ถ้าจะปรึกษาในเรื่องของการงานปรึกษาในเรื่องของกฎหมายธุรกิจอะไรต่างๆนานามากมาย ขอให้คุณปรึกษาในผู้รู้ด้านกฎหมายที่เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆนะคะ อย่าหลงเชื่อแล้วก็ไว้ใจใครง่าย โชคชะตาพลิกผันนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็คุณจะรู้สึกว่าโชคดี แล้วก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ นี่เป็นเรื่องราวที่มันไม่ได้บอกเลยว่าจะวันนี้เวลานี้สถานที่ตรงนี้อะไรแบบนี้ความฉุกละหุกความฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัวเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ เตรียมโอกาสพบเจอพบรักกับคนแดนไกลทางไกลนะคะ คนต่างชาติบางท่านได้ออกเดทกับใครใหม่ๆ บางท่านกำลังที่ได้พบเจอหนุ่มนะคะ รูปงามสาวรูปงามเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ บางท่านพบเจอสิ่งที่เป็นเรื่องราวเป็นความหลงไหลในเรื่องของ ความเชื่อนะคะ ความเชื่อศาสนาหรือว่าความเชื่อบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้คุณได้ก้าวเข้าไปสู่สเต็ปในเรื่องของการพัฒนาความรู้การตื่นรู้ แล้วก็เรื่องของการงานอาชีพการงานที่กำลังจะเปลี่ยนไปสองไม้เท้าอนาคตที่กำลังถูกโยกย้ายเปลี่ยนแปลงและเติบโตนะคะ ประตูแห่งเวลาเกิดขึ้นแล้ว ประตูแห่งเวลาเปิดให้คุณได้ก้าวเข้าสู่อะไรใหม่ๆแล้ว เปลี่ยนความกลัวเป็นความกล้า กล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆ กล้าที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และจะทำให้คุณได้เติบโตเรื่องของการงาน แล้วก็การเงินที่ไหลเข้ามา ไหลมาเทมา แล้วก็มีเรื่องของการเขาเรียกว่ามั่นคงและมั่งคั่งมากขึ้นนั่นเองนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัย แล้วก็มีเกณฑ์ได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของอาชีพนะคะ บางท่านเปลี่ยนแปลงเรื่องของสายอาชีพไปเลยทีเดียว สายที่คุณสนใจ สายที่คุณชอบ สายที่แบบมันทำให้เป็นตัวของตัวเอง อาจจะเป็นเจ้านายตัวเอง อาจจะเริ่มศึกษาหาความรู้กับเรื่องบางเรื่องที่คุณรู้สึกว่าสนใจนะคะ อย่าไว้ใจอย่าเชื่อใจใครง่ายๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์นะคะ เชื่อในสัญชาตญาณ Sixth Sense ของคุณด้วย เช่นกันในเรื่องของการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของการเดินทางผู้คนรอบตัวความรู้ความสามารถของคุณทุกอย่างนะคะ ในช่องทางแห่งการเดิน เพราะว่านี่คือการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง เช่น คุณอาจจะได้ไปอยู่ต่างประเทศ ได้แต่งงานกับคนต่างชาติและย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ได้ติดต่อได้เปลี่ยนแปลงเรื่องของการงาน ได้ขยับขยายธุรกิจหน้าที่การงานได้เติบโตอย่างไม่น่าเชื่อจริงๆ เพราะว่าด้วยความรู้ความสามารถพิเศษบางสิ่งบางอย่างอาจจะปลุกคุณให้ตื่นขึ้นมา เกี่ยวกับบางเรื่องที่คุณรู้สึกว่าคุณหลงลืมไปนานแล้วนั่นเองค่ะ เรื่องเซอร์ไพรส์ข่าวด่วนของคุณใน 2-3 วันนี้กำลังจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ 5 ถ้วยออกมายืนยันค่ะ บางเรื่องนะคะ ความเสียใจนั้นมันผ่านไปแล้วนะคะ ไม่มีอะไรที่ต้องสนใจ มีใครที่รู้สึกผิดกับคุณนะคะ ส่งสาร บางสิ่งบางอย่างมาหาคุณ เขารู้สึกผิด รู้สึกเสียใจ แล้วก็อยากที่จะเริ่มต้นในความสัมพันธ์หรือว่าการอโหสิกรรมการให้อภัยค่ะ การเริ่มต้น ในสิ่งใหม่ๆ ถ้าใครรู้สึกว่ากำลังรู้สึกผิดกับอะไร รู้สึกว่าอยากที่จะฟื้นฟูหน้าที่การงานการเงินของตัวเอง มันเหนื่อยล้ามากๆเลยในช่วงนี้คุณต้องก้าวมองออกไปยังอนาคตที่ดีกว่านะคะ เช่นการเติบโตพลังของคุณ passion ของคุณ แรงบันดาลใจของคุณ ความสนุกสนานของคุณ แรงดึงดูดอันมหาศาล คุณสามารถสร้างนู่นก็ได้ สร้างนี่ก็ได้ สีสันของคุณแต่งตัว ยังไงให้มีความโดดเด่นเปลี่ยนแปลงอะไรเก่าๆเดิมๆละทิ้งออกไป ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนแล้วถึงเวลาจริงๆ เพราะว่าปีใหม่ไทยแล้วด้วยนะคะ กลับมาในหลังสงกรานต์นี้ฉันจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่เพราะคุณกำลังได้ชัยชนะ นี่คืออัศวินไม้เท้า Knight of Wands นะคะ ผู้ซึ่งมีความ เตรียมร้องตีกลองเกี่ยวกับชัยชนะเรื่องของการงานการเงินที่กำลังตามมา นี่คือหนึ่งถ้วยชีวิตใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นค่ะ และเริ่มต้นขึ้นแบบจังหวะชีวิตที่ไม่น่าเชื่อจริงๆ นี่คือสิ่งที่คุณรอคอย คือสัญชาตญาณความรู้สึกของคุณกำลัง ทุกคนกำลังได้เริ่มต้นกับชีวิตใหม่ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้น และเป็นการเกิดขึ้นแบบชัยชนะก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆในช่วงของสงกรานต์หลังปีใหม่ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่คุณรู้สึกได้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เชื่อในพลังพิเศษของคุณ เช่นบางท่านอาจจะได้พบเจอพบรักกับใครบางคน หรือว่าพบเจอสิ่งที่ถูกใจนะคะ รู้สึกว่ามีพลังงานดีๆ มีความสุข happy มากๆ ได้ซื้อของขวัญให้กับตัวเอง ได้ support ตัวเองอย่างเต็มที่ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ของตัวเองอย่างเต็มที่ Justice ค่ะ ได้ให้เขาเรียกว่าได้ให้เกียรติตัวเองนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณให้เกียรติตัวเองเคารพตัวเอง สร้างความยุติธรรมให้กับตัวเอง ไม่ต่อว่าตัวเองนะคะ ส่งเสริมกำลังใจพลังใจให้กับตัวเอง สิ่งสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น สิ่งสิ่งนั้นจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ความยุติธรรมบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น การไกล่เกลี่ย การพูดคุย การประนีประนอมนะคะ The Empress แน่นอนค่ะ คุณกำลังก้าวเข้าสู่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในชีวิต คุณกำลังเป็น The Empress เป็น The Empress The Emperor นะคะ จักรพรรดินีนะคะ แล้วก็ผู้ทรงค่าสง่า แล้วก็ สง่างามในชีวิตมากๆ เพราะฉะนั้นทุกคน มีเอกลักษณ์ มีเสน่ห์นะคะ คุณเป็นได้มากกว่าที่คุณเป็น คุณพร้อมแล้วจริงๆที่คุณจะได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เป็น คนที่เข้ามาเป็นคู่ชีวิต บางท่านมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะ ชีวิตคู่ คู่ชีวิตได้แต่งงานแล้วก็ถึงเวลามีลูกแล้ว ได้ เจอกันแล้ว คบกันนานแล้วก็ถึงเวลาวางแผนอนาคตร่วมกันแล้วนะคะ การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะคะกำลังจะมาถึงคุณนั่นเอง อยู่ที่คุณตัดสินใจ อยู่ที่คุณเลือกนะคะ ชีวิต ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ The Star นะคะ ความเจริญรุ่งเรืองกำลังตามมา การฟื้นฟูเรื่องของการงานการเงินกำลังตามมาค่ะ แล้วก็ระวังเรื่องของความเครียดอะไรที่เหนื่อยล้าด้วย Temperance นะคะ แล้วก็9ดาบนะคะ ความวิตกกังวล ที่อาจจะทำให้รู้สึกว่ามีอะไรที่ต้องตึงเครียด balance ค่ะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยกับตัวเอง ช่วงนี้ 2-3 วันนะ ต้องเคลียร์งาน กลับบ้านต่างจังหวัด หรือว่ามีอะไรบางสิ่งที่ต้องคิดมากแล้วก็นอนไม่หลับช่วงนี้ค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ความ abundance ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ เรื่องราวข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ เรื่องบางเรื่องมันรู้สึกว่า มันจะต้องผ่านไปให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีสุดท้ายมันก็ผ่านไปนะคะ มันก็ผ่านไปเดินหน้าต่อไปในทุกวัน เพราะฉะนั้นความสุขการงานการเงินของคุณก็กำลังเติบโต เพราะฉะนั้นใครรู้สึกท้อ ใครรู้สึกล้า ใครรู้สึกคิดมากกังวลนอนไม่หลับ นี่คือ การยกย้าย คุณกำลังเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ เชื่อในสัญชาตญาณในตัวตนของคุณ ยกย้ายสู่ในทิศทางชีวิตที่สมบูรณ์แบบจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม คุณกำลังเติมเต็มชีวิตของคุณด้วยการที่คุณเลือกคุณสร้าง เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตให้มีความสุข แล้วก็ไปถึงเป้าหมายให้ได้นะคะ ความ abundance กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคน abundance นี่โหเงินก็ไหลมาเทมามีการเติมเต็ม งานก็ดีอะไรก็ดีนะคะ เพราะฉะนั้นสร้างจากแรงดึงดูดตัวเองด้วยเช่นกันค่ะ สองไม้เท้าการเปลี่ยนแปลงจาก ที่ บางอย่างที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว จงก้าวกระโดดกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยได้เลยนะคะ Page of Wands ค่ะ โชคชะตาพลิกผันแล้วให้คุณได้ก้าวเข้าสู่ความ abundance ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น และคุณพร้อมรับเช่นกันนะคะ เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ Adventure ใหม่ๆ จะนำพาให้คุณได้ก้าวเข้าสู่อะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อค่ะ เช่นอาจจะเป็นโชคชะตาพลิกผันโดยที่คุณรู้สึกว่าฉันนี่แหละกำลังที่จะพลิกผันโชคชะตาของตัวเอง จงเชื่อมั่นในความสนุกสนานความเป็นตัวตนของคุณค่ะ เพราะสิ่งที่คุณกำลังที่จะทำ คุณมีเรื่องราวลบๆเข้ามากระทบจิตใจได้ทุกวันได้ตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรืออะไรที่ไม่ดีแย่ๆ เราไม่สามารถควบคุมได้ สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องอยู่ในกรอบนะคะ ในกรอบความเป็นส่วนตัวของตัวเองนะคะ อยู่ในกรอบพลังงานบวกๆของตัวเอง เพื่อที่จะก้าวเข้าสู่เดินนะคะ ไปสู่โลกอิสรภาพเสรีของคุณ โลกอิสรภาพเสรีที่คุณอยากที่จะเป็น อยากที่จะสร้าง เพราะฉะนั้นการเลือกการเดินทางของชีวิตทุกอย่างอยู่ที่คุณตัดสินใจ เพราะฉะนั้นถ้าตัดสินใจแล้วอะไรทุกข์อะไรเสียใจ นั่นคือสัญญาณที่รู้สึกว่ามันอาจจะแย่ ถ้ารู้สึกว่าตัดสินใจแล้วมันรู้สึกมีความสุข แต่ไอสิ่งที่มันจะต้องเสียไปมันคือความทุกข์ มันเป็นสิ่งที่เกินมา มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี มันเป็นสิ่งที่แย่ แต่ตัดสินใจแล้วมันมีแสงสว่างมันมีความสุข นั่นคือสัญญาณที่ดีนะคะ เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สิ่งที่คุ้มครองปกป้องคุณนั่นเองนะคะ The Wheel of Fortune โชคชะตากำลังพลิกผันเปลี่ยนแปลงให้คุณได้พบเจอความ abundance ในชีวิตทุกๆเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เตรียมรับสิ่งที่ไม่คาดคิดได้เลย The Wheel of Fortune ขึ้นมา2ใบยืนยัน Temperance ด้วยนะคะ แล้วก็ความเจริญรุ่งเรือง The Star การฟื้นฟูไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินทุกชีวิต อะไรใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คุณกำลังได้รับเกียรติได้รับความเคารพนะคะ คือเขาเรียกว่าความยุติธรรมกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าก่อนหน้านี้สูญเสียอะไรเยอะแยะมากมายกำลังฟื้นฟูแล้วก็เกิดขึ้นแล้วค่ะ มันเกิดขึ้นแล้วค่ะ เวลค่ะ ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ มีเกณฑ์ได้รับเงินรับทรัพย์ บางท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางได้เปลี่ยนแปลงได้รับเงินก้อนในช่วง 2-3 วันนี้ หรือว่าเขาเรียกว่ามีการลงทุนครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้น การลงทุนนั้นก็มีความเสี่ยงในทุกๆเรื่องค่ะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังแล้วก็มีแผนสำรองไว้นะคะ สวยงามมากๆเลย ความมั่งคั่งที่จะเกิดขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความมั่งคั่งในเรื่องของอะไรก็ตามเลยนะคะ สวยจริงๆค่ะ ทีนี้มาดูอีกสักหน่อยนะ มาดูอีกสักหน่อยนะคะใบนี้จะออกมาค่ะ ไดมอนด์ค่ะ คุณกำลังได้บางท่านมีเกณฑ์แหมช่วงนี้แต่งงานใช่ไหมคะ <laughs> หรือว่ามีความหวานความละมุนนะคะ ใครมาขอแต่งงาน ใครมาขอออกเดทนะ ขออีกสักหนึ่งใบ marriage ค่ะนะคะ ยังไม่ทันขาดคำเลยทีเดียวนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ความสุขใครที่โสดก็จะได้พบเจอคนที่ใช่คู่ที่ชอบ คนที่ถูกใจได้คุยได้เรียนรู้รู้จักกันนะคะ เริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆนะคะ ใครบางคนที่คบกันมานานแล้วถึงเวลาโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์ เริ่มต้นการแต่งงานความสละโสดนะคะ หรือว่าการวางแผนอนาคตกันอย่างจริงจังมากขึ้น มองเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างมากขึ้น สนิทสนมกันมากขึ้นสำหรับบางท่านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้แต่งงานแล้วโยกย้ายที่อยู่เปลี่ยนแปลงเรื่องของได้บ้านได้รถได้อะไรใหม่ๆเข้ามานั่นเองค่ะ มีเกณฑ์ที่ คู่ชีวิต support ดูแลคุณทางชีวิตเลยทีเดียวนะคะ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นใน 2-3 วันนี้ แล้วก็เรื่องบางเรื่องที่จะต้องใช้เวลานะคะ ที่มากกว่า 2-3 วันเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณวางแผนหรือว่าคุณทำอะไรคุณสามารถวางแผนแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้เลยนะคะ สู้ต่อไปอย่ายอมแพ้นะคะ เป็นกำลังใจกับทุกคน แล้วก็อย่าลืมดูแลเรื่องสุขภาพความเครียดการนอนไม่หลับ หรือว่าการเดินทาง ความเหนื่อยล้าทำงานหนักทำงานเยอะคิดมากเกินไปนะคะ หรือว่าความอึดอัดสบายใจที่สะสมก็หาที่ปรึกษาหาที่คุยนะคะ ระบายเพื่อที่จะทำให้สุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายดีพร้อมกันนะคะ ไปด้วยนั่นเองนะคะทุกคนเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับทุกอย่างเลยร่างกายของเราทุกส่วนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานใหม่นะมาเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพจิตนะคะ สุขภาพใจ สุขภาพกายที่แข็งแรงมากๆเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ